รถซ้าย ข้างหลังข้างหลัง เขาตายยัง เอาตายยัง
เขา เขา เขาน่าจะไปเกิดใหม่แล้วพี่สภาพนี้
<laughs>
ที่เดิมเหรอพี่
ที่ต้องที่เดิมเหรอต้องที่เดิมต้องที่เดิม
ที่เดิมแล้วเลี้ยวเหมือนเดิมปะ
โอ้ยมีคนโดดมาตามมา
ช่วยด้วย
โจดักให้หน่อยเก็บปืนแป๊บ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย
Marked a location.
เอาเราจะไป โอ้ยขวามา เดี๋ยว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 
มานี่พี่มานี่มานี่
โดนทางไหนกันอ่ะ
ก่อนตายขอให้ได้แอค
พี่โจไปไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างโดดมาเอาคน
โจไปเอาข้างล่าง
มีมียาไหมพี่ปอ พี่ พี่มียาไหมพี่
ลงตรงไหนคุณโจ้กุ๊กไก่
ประตูหน้านี่ครับ ประตูห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่เคียงกัน ผมเข้ามาแล้ว
เฮ้ยมันมีคนลงกับเราโอ้โหไปแล้ว
ผมไม่มีปืน
หนีแล้วเอ้ย มีเหมือนกันแล้วแต่คุณ
ไหน ใครเข้ามา ใครจะเข้ามา ห้องเล็กเหรอ
โอ้โหย
ข้างหลังคงคงอยู่ข้างหลัง
โอ้ยโดนแปดตัวเองไอ้เวรเลย
อ๋อแต่เขาร้องรอบนี้นะ มาเลยอะ
มีข้างใน พี่อ่านข้างในห้องเล็ก
ไม่อยู่บนเนี่ย
ออกมาแทงผมละ เท่ว่ะน้อง บอกกับพี่ดิเมื่อกี้ที่พี่ทำเท่ว่ะ พี่ทำเพื่ออะไรอะ น้อง เฮ้ย